สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึง ภูเขา ถนน300โค้งแล้วนะครับ ที่อำเภอภูพานนะครับถ่ายให้เพื่อนๆชมเนาะ ก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ โค้งไปโค้งมานะครับ เมื่อกี้มีสาวๆลงมาเล่น TikTok กันเต็มเลย บรรยากาศน่าเที่ยวนะครับ ตอนนี้ สดชื่นแจ่มใส นะครับ ที่นี่มีแต่เขา และเรา เอ๊ะทำไมไม่มีเรากับเขาทำไมมีเขากับเรา เอ๊ะ งง <laughs> ทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งนะครับผม ท่านเพื่อนท่านใดที่เคยมาที่อำเภอภูพานก็จะผ่านเส้นนี้นะครับ ผ่านเส้นเขาวงแล้วก็ภูพานนะครับ ทางคดเคี้ยวเคี้ยวโค้ง แต่รถ10ล้อก็ยังมาได้ โอ้โห เก่งจังเลยนะครับผม เป็นทางโค้ง แต่ว่าถนนดีนะครับ ปัจจุบันเขาสร้างดี ที่นี่มีแต่เขากับเราเอ๊ะทำไมไม่มีเรากับเขาเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ